ສະບາຍດີເດີ້ ມາມື້ນີ້ມາເຮັດລາກູນຳກັນເນາະ ອ່າ ກິນກັບເຂົ້າຈີ່ ຫຼືວ່າກິນກັບແບບເສັ້ນພາສຕ້າ ສະປາເກັດຕີກໍແຊບເນາະ ມາເບິ່ງສ່ວນປະສົມກັນເລີຍເນາະ ຈະໃຊ້ຊີ້ນງົວຢູ່ສອງພາວ ຫຼືວ່າບ້ານເຮົາກໍໜຶ່ງກິໂລເນາະ ຕັດຕອນໃຫຍ່ແດ່ເນາະແບບນີ້ ແລ້ວກໍຈະມີແຄຣອດ ມັນຝຣັ່ງ ມັນຝຣັ່ງກໍຢ່າເຮັດນ້ອຍຫຼາຍເດີ້ ແລ້ວກໍມີອ່າຫົວບົວໃຫຍ່ ຫົວບົວໃຫຍ່ກໍເຮັດເປັນຊີກໆແບບນີ້ເນາະ ເวลาเราตัดแล้วก็ ພີออกแบบนี้เนาะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาล ผงคนอร์ แล้วก็เกลือ ผงฟู พริกไทย ใส่เนยพร้อมเนาะจั่งหอม แล้วก็จะใส่ซอสมะเขือเทศแบบเข้มข้นตัวนี้สีจะงามเนาะ น้ำมันพืชเนาะเอาไว้เจียวให้หอม แล้วก็จะใส่อ่าซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือตัวนี้เนาะแซ่บ แล้วก็จะมีกระเทียมบด ก่อนอื่นเราก็มาเอือบซี้นหรือว่าหมักซี้นก่อนเนาะ ตัวนี้ซี้นหนึ่งกิโล จะใส่กระเทียมบดลงไปเนาะหนึ่งบวง ผงคนอร์รสไก่หรือรสงัวก็ได้เนาะ แล้วก็พริกไทย เกลือ น้ำตาล ผงฟู ผงฟูนี่จะช่วยให้อ่าซี้นของเรานี่อ่อนแล้วก็นุ่มไวเนาะ นวดให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็เอาฝาปิดหรือว่าเอาเจี้ยแรปเนาะ แรปเมี่ยน พักไว้ในตู้เย็นประมาณอยู่หนึ่งชั่วโมงขึ้นไปเด้อ หลังจากได้หนึ่งชั่วโมงเนาะ เราก็มาเกี่ยมเฮ็ดลากู้ของเราได้เลยเนาะ ใส่ไฟกลาง ใส่น้ำมันลง แล้วก็ใส่เนย เคี่ยวจนกว่าเนยละลาย หลังจากนั้นก็เอากระเทียมบดลง ผัดไปจนกว่ากระเทียมเราหั่นหอมเหลืองเนาะ แล้วก็เอาซี้นที่เราหมักไว้หั่นเนาะลงผัดใส่กัน ใส่ซอสมักเลน แล้วก็ใส่อ่าซอสมักเลนแบบเข้มข้นเนาะ ตัวนี้จะช่วยให้สีเราหั่นแดงงามเพิ่มขึ้นอีกเนาะ รสชาติก็แซ่บอีกเนาะ ใส่น้ำลงไปพร้อม น้ำนี่จะใส่อยู่ห้าร้อยมิลลิลิตรเนาะ หลังจากนั้นก็สิใช้ไฟกลางเคี่ยวไปสี่สิบห้านาทีเนาะ อ่า ถ้าไฟแต่อยู่แต่ละบ่อนบ่คือกันเนาะ ถ้าน้ำบกก็เติมได้เด้อ นี่หลังจากสี่สิบห้านาทีเนาะ เราก็จะมาใส่อ่าแครอท ใส่มันฝรั่ง คนผสมให้เข้ากันแล้วก็จะเคี่ยวไปอีกเนาะ เทื่อนี้ก็จะเคี่ยวไปจนกว่ามันฝรั่งหรือว่าแครอทเฮาหั่นสุกเนาะ อาจจะใช้เวลาอยู่ยี่สิบหายี่สิบห้านาทีนี่แหละเนาะ เบิ่งตามอ่าเฮาก็เช็คเบิ่งเนาะว่าแครอทเฮาได้ตามเฮามักแล้วบ่เนาะ หลังจากที่ว่าซี้นเฮาอ่อนแครอทเฮาสุกแล้วเนาะเฮาก็จั่งใส่อ่าหัวบัวใหญ่เนาะเพราะว่าใส่พร้อมกันบ่ได้หัวบัวใหญ่เฮาจะเปื่อยมันสิบ่แซ่บได้ หลังจากเฮาใส่หัวบัวใหญ่ลงไปเนาะจะเคี่ยวประมาณนาทีสองนาทีนี่แหละเนาะหลังจากนั้นเฮาก็เสิร์ฟได้เลยเนาะซิมเบิ่งรสชาติตามมักเลยบ่พอหยังก็ปรุงเพิ่มเนาะเฮ็ดส้มหวานเนาะแซ่บกินกับเส้นสปาเกตตี้หรือว่ากินกับข้าวจี่เนาะโอเคลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะแซ่บๆได้สูตรนี้เนาะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้เน็บไปก่อนบ๊ายบาย